ลงไปซื้อ เอ ที เค ให้โจลงไปซื้อ เอ ที เค ที่นี่ แง่แง่หน่อยๆก็ขึ้นสองขีด <coughs> ขอบคุณค่ะพี่นิโย ขึ้นสองขีดนะคะก็เลย แน่นอนก็เลยมาตรวจ พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ เพราะว่า มีประกันเนาะมีประกันทำประกันไว้แล้วก็เลย อันนี้ก็จะ ครอบคลุมของโควิดด้วยอะไรอย่างนี้นะแม่แม่นก็เลย น้องน้องดีมนะคะเพราะแอนซื้อประกันกับน้องดีมไง น้องดีมคำพุนนะแม่ นั่นแหละก็เล่น ได้ ให้น้องดีมจัดการให้ ก็เลย ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะมีแต่ เอฟ ซี บ้าน เอ บี ทั้งหมดเลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอโทษด้วยที่หนู ไม่ได้ไปเจอทุกคนแล้วก็ทำงานออกไปทำงานไม่ได้นะคะ ก็เลยขอ ตอนตอนนี้คือ ให้พี่นุเคลียร์ เคลียร์งานอยู่นะคะ ก็น่าจะน่าจะประมาณวันที่ วันที่สิบก็น่าจะ เก้าเออก็น่าจะออกไปทำงานได้ปกติ ขอบคุณแม่พลอย take care ขอบคุณค่ะ แล้วคือวันนี้ก็ไม่ได้ไปรับรถ เพราะว่ารู้สึกว่าที่แรกอาจจะไปรับรถแล้วคือออกมาแล้วแล้วก็ อันนัดนัดกันแล้วกับคุณลุง มาที่นี่อัน รู้สึกว่าบ่ไหวแหมก็เลยสื่อแนวตรวจมาตรวจก่อน บัดนี้ก็เลยขึ้นก็เลยโทรไปบอกคุณลุงอาจจะอาจจะหาวัน